This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
eight Minute History episode นี้นะครับเราคงยังอยู่ในซีรีส์ของย้อนรอยกิจการไฟฟ้าไทย ซึ่งตอนนี้เราเดินทางกันมาสู่ episode สุดท้ายก็คือ episode ที่ สี่ แล้วนะครับ เราย้อนกลับไปที่ อี พี ที่ สาม คือ อี พี ก่อนหน้า เราได้ทิ้งท้ายไว้บอกว่าตัวเปลี่ยนเกมไฟฟ้ายุคใหม่ คือเทคโนโลยีที่เราเรียกกันว่า SMR Small Modular Reactor อธิบายเป็นภาษาไทยง่ายๆครับว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กนั่นแหละครับ ดังนั้นครับใน episode นี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าทำไม SMR จึงเป็นอนาคตของการผลิตไฟฟ้าไม่ใช่แค่แต่ในประเทศไทยครับ แต่ในระดับโลกรวมถึงการฉายภาพนะครับว่าอะไรคือโอกาสและความท้าทายที่มาพร้อมกันกับเทคโนโลยีใหม่ตัวนี้ ทั้งนี้ครับเพื่อให้เข้าใจบริบทว่าทำไมเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ ต้องย้อนกลับไปที่การตั้งเป้าหมาย Net Zero Emissions หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ครับ ที่ตรงนี้เองเป็นเป้าหมายใหญ่ที่โลกนั้นกำลังมุ่งหน้าไปพร้อมกัน เวลาเราพูดถึงสิ่งนี้ครับก็คือ Net Zero Emissions มันไม่ใช่แค่เรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ มีความหมายว่าการลดคาร์บอนนั้นเป็นเสมือนมาตรฐานใหม่ของการค้าระหว่างประเทศ ที่ดำเนินธุรกิจที่ทุกประเทศนั้นต้องยึดถือร่วมกันด้วย ยกตัวอย่างที่มีการดำเนินการจริงครับ ก็คือสิ่งที่เรียกกันว่า ซี บี เอ เอ็ม Carbon Border Adjustment Mechanism ของกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ซึ่งเปรียบเสมือนภาษีคาร์บอนข้ามพรมแดนครับ โดยจะมีการเริ่มเก็บภาษีสินค้าที่มีการปล่อยคาร์บอนสูงที่นำเข้าจากนอกสหภาพยุโรปอย่างจริงจัง นั่นเองนะครับก็เลยทำให้บริษัททุกภาคส่วนเลย ต้องมีการปรับตัว และมีการลงทุนในพลังงานสะอาดโดยทันที หากไม่ต้องการเสียเปรียบในการแข่งขัน ในสถานการณ์ที่การลดคาร์บอนนั้นเป็นภาคบังคับครับ นวัตกรรมด้านพลังงานจึงเป็นสิ่งที่หลายประเทศนั้นให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆ และจุดนี้เองครับที่ SMR Small Modular Reactor ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกใหม่ในการผลิตไฟฟ้า จุดเด่นสำคัญคือสะอาด ยืดหยุ่น และปลอดภัยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปที่เรื่องของ SMR ครับ ขอปูพื้นฐานสั้นๆ นิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้คนเข้าใจตรงกันก่อนว่าทำไมการใช้เชื้อเพลิงและพลังงานหมุนเวียนในการผลิตไฟฟ้าอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ไม่สามารถที่จะใช้ อาร์ อี ก็คือ Renewable Energy พลังงานหมุนเวียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่หลายคนเนี่ยอยากจะได้ เริ่มต้นจากโรงไฟฟ้ายุคเก่าก่อนนะครับที่มีการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล นอกจากเรื่องของคาร์บอนที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้ว โรงไฟฟ้ายุคเก่าที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลไม่ว่าจะเป็นถ่านหินก๊าซธรรมชาติยังมีข้อจำกัดอื่นๆอีกนะครับ เช่น เรื่องของต้นทุนเชื้อเพลิงนะครับที่ผันผวน แน่นอนว่าการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติหรือถ่านหินทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าของประเทศเนี่ยขึ้นอยู่กับราคาตลาดโลกที่บางครั้งเรียกว่าราคา spot spot ก็แปลว่าราคาแต่ละจุดเพราะมันขยับขึ้นลงเนี่ยทุกๆวินาทีไปเลย นอกจากนี้ครับความมั่นคงด้านพลังงานขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือบางคนเขาใช้ศัพท์ปัจจุบันบอกว่าความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์นี่แหละครับ ซึ่งหลายๆครั้งคู่กรณีก็จะเป็นประเทศผู้ส่งออกพลังงานนี่แหละครับ สิ่งนี้เองก็เลยกลายมาเป็นความเสี่ยงที่ควบคุมได้ยาก นี่เป็นสาเหตุแหละครับที่ว่าทำไมโลกเราต้องหาตัวเสาหลักนะครับที่สามารถจ่ายไฟได้อย่างมั่นคง ไม่ต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลและไม่ปล่อยคาร์บอนด้วย หลายคนอาจจะบอกนะครับว่าที่ผ่านมาเรามีการใช้พลังงานหมุนเวียน ทั้งแสงอาทิตย์ น้ำ ลม ในการผลิตไฟฟ้าอยู่แล้วไม่ใช่หรือก็ถูกต้องแหละครับ แต่ข้อจำกัดของพลังงานประเภทนี้คือ renewable energy คือเรื่องของความไม่แน่นอนครับ พูดง่ายๆเราไม่สามารถที่จะควบคุมธรรมชาติได้ไงครับ เราไม่สามารถที่จะควบคุมแสงแดด ลมหรือน้ำได้ตามใจชอบ ดังนั้นครับเมื่อพลังงานหมุนเวียนอาจจะมีการขาดช่วง หรือว่าผลิตเกินโดยไม่คาดคิด เช่น บางครั้งก็มีเมฆมาบังดวงอาทิตย์ ลมนึกจะหยุดพัดก็หยุดพัดไป สิ่งนี้เองจะทำให้ความถี่หรือ frequency ของระบบไฟฟ้าเกิดความผันผวนได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าแก้ไขไม่ทันก็อาจจะนำไปสู่ภาวะไฟดับหรือ black out เป็นวงกว้างได้เหมือนกันครับ อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญครับก็คือเรื่องของโครงข่ายไฟฟ้า แบบเดิมที่เราเรียกกันว่า grid ที่เราใช้กันมาอย่างยาวนานครับ ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการจ่ายไฟฟ้าทางเดียวจากโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่อยู่รวมกัน ทีนี้เมื่อมีการนำเอาพลังงานหมุนเวียนที่กระจัดกระจาย และก็มีความแปรปรวนเข้ามาเพิ่ม จึงจำเป็นต้องมีการลงทุนมหาศาลเพื่อติดตั้งระบบควบคุม ระบบป้องกันและระบบสื่อสารที่ชาญฉลาดและซับซ้อนไปกว่าเดิม เพราะถ้าเกิดปัญหาขัดข้องในระบบอย่างกระทันหันแล้วก็อาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ไฟดับเนี่ยเป็นวงกว้างได้อีกเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเหตุผลแล้วครับว่าที่ว่าทำไมเราต้องมองหาเสาหลักใหม่ ที่มีเสถียรภาพ รองรับการจ่ายไฟได้ตลอดเวลา และเข้ามาช่วยเสริมหรือทดแทนโครงสร้างระบบไฟฟ้าแบบเก่า ทีนี้เราตัดมาที่สถานการณ์โลกในยุคปัจจุบันกันครับ โลกเองครับกำลังแก้ไขปัญหาความไม่แน่นอนหรือว่า uncertainty ตรงนี้สำหรับประเทศไทยเอง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ก็มีหน้าที่ในการดูแลความมั่นคงของระบบไฟฟ้าของประเทศ ได้มีการพัฒนานวัตกรรมพลังงานที่เรียกกันว่า Grid Modernization เพื่อเตรียมความพร้อมของระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคง เมื่อมีพลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้นมาในระบบ ก็ประกอบด้วย ศูนย์พยากรณ์การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ที่เรียกกันว่า อาร์ อี เอฟ ซี ซึ่งย่อมาจาก Renewable Energy Forecast Center ทำหน้าที่พยากรณ์การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนครับ ที่จะช่วยให้ระบบเนี่ยคาดการณ์ได้ล่วงหน้าว่าไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนทั้งลมก็ดี แดดก็ดี จะมีศักยภาพการผลิตไฟฟ้าใน หนึ่ง ชั่วโมงข้างหน้า ไปจนกระทั่งถึง เจ็ด วันล่วงหน้าได้มากน้อยขนาดไหน เพื่อให้ผู้ดูแลระบบสามารถที่จะวางแผนสั่งการโรงไฟฟ้าหลัก หรือว่าระบบกักเก็บพลังงาน ให้ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วและมีความแม่นยำด้วย ถัดมาครับก็คือตัวระบบกักเก็บพลังงาน Energy Storage พูดง่ายๆก็คือการสร้างแบตเตอรี่สำรองขนาดใหญ่แล้วครับ เพื่อกักเก็บพลังงานไฟฟ้าส่วนเกินในระบบ และเอามาใช้ในช่วงเวลาที่ระบบต้องการ ผมยกแบบนี้ครับ พลังงานโซล่าในยุคปัจจุบันครับ เวลาที่แดดออกครับ เราสามารถดึงเอามาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ทันที แต่เราไม่สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้ สมมติอยากจะใช้เวลากลางคืน เราไม่สามารถที่จะใช้ได้ เราจะใช้ได้เก็บเอาไว้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีระบบ Energy Storage หรือว่าแบตเตอรี่ ดังนั้นครับเรื่องแบตเตอรี่ก็เลยเข้ามาสู่กรอบของการคิดตรงนี้นี่แหละครับ ระบบกักเก็บพลังงานที่ว่านี้ครับจะทำหน้าที่ในการเก็บไฟฟ้าส่วนเกินที่ผลิตได้จากลมหรือแสงอาทิตย์ จากนั้นเวลาที่คนต้องการใช้นะครับก็เอามาใช้ในช่วงที่เป็น peak demand peak demand ถ้าเกิดเป็นบ้านเราอาจจะเป็นช่วงหัวค่ำนะครับที่คนกลับบ้านแล้วใช้ไฟฟ้าเยอะเปิดแอร์เยอะแบบนี้เป็นต้น หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะใช้พร้อมๆกัน หรือในช่วงที่พลังงานหมุนเวียนนะครับมันผลิตไม่ได้ เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับแต่ว่ายังรวมถึงโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับ ที่เราเคยเล่าใน อี พี แรก ๆ ไปแล้วด้วย สุดท้ายเรียกกันว่า demand response หรือการปรับพฤติกรรมการบริโภค คือการทำให้ผู้ใช้ไฟฟ้าทั้งภาคอุตสาหกรรมและครัวเรือน กลายเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาสมดุลในระบบไฟฟ้าด้วย โดยระบบนี้เองครับ จะใช้วิธีให้แรงจูงใจ เช่น ส่วนลดค่าไฟหรือว่าค่าตอบแทน เพื่อจูงใจให้ผู้ใช้นั้นลดหรือว่าเลื่อนการใช้ไฟฟ้าไปยังช่วงเวลาที่ระบบนั้นมีไฟฟ้าเหลือเฟือ หรือช่วงที่ลมหรือแดดนั้นมีกำลังการผลิตเต็มที่ ไม่ใช่แค่รอให้โรงไฟฟ้าผลิตอย่างเดียว พูดง่ายๆว่าผู้ใช้เองก็สามารถที่จะช่วยลดภาระในช่วงที่พลังงานขาดแคลนหรือผลิตไม่ทันได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งจะทำให้ระบบไฟฟ้าโดยรวมมีความยืดหยุ่นเนี่ยมากขึ้นไปด้วย อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าเราจะมีการพัฒนา Grid Modernization ขึ้นมาเพื่อรองรับและเตรียมความพร้อมขนาดไหน แต่สิ่งที่ลืมไม่ได้ครับก็คือโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งปัจจุบันนั้นยังเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าเป็นหลักให้กับระบบ เริ่มทยอยหมดอายุ และถูกปลดออกจากระบบการผลิตฝรั่งเขาเรียกว่า decommission นะครับลำพังระบบกักเก็บพลังงานแค่เพียงอย่างเดียว ไม่สามารถเข้ามารองรับระบบไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ระดับประเทศได้เพียงพอ เรายังต้องการโรงไฟฟ้าที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้นะครับในปริมาณมากยาวนานและต่อเนื่อง สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี แบบเดียวกันกับโรงไฟฟ้าฟอสซิล เพื่อผลิตไฟฟ้าเป็นหลักให้กับระบบ และนั่นจึงเป็นที่มาที่ว่าทำไม SMR Small Modular Reactor จึงกลายเป็นความหวังใหม่ครับ ทีนี้เหตุผลที่ SMR เองนี้ถูกมองว่าเป็นทางเลือกแห่งอนาคตครับ เพราะว่ามันมาพร้อมกับแนวความคิดที่ต่างจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิง ความแตกต่างข้อแรกกันก่อนเลย SMR นั้นมีกำลังผลิตไม่เกิน สามร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเล็กกว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบดั้งเดิมเนี่ยเยอะมาก ซึ่งถือเป็นข้อดีนะครับ เพราะด้วยความที่มันเล็ก และถูกออกแบบมาให้ชิ้นส่วนหลักๆ สามารถผลิตเสร็จจากโรงงานถึงได้ชื่อ modular ไงฮะ ผลิตเสร็จมาจากโรงงานไปแล้ว จากนั้นครับก็ขนส่งทางรถหรือว่าเรือไปติดตั้งที่หน้างานได้เลยครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับที่ทำให้มีข้อได้เปรียบหลายอย่างตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดระยะเวลาก่อสร้างหน้างานจากเดิมครับห้าปีหกปีเหลือเวลาเพียงแค่สามปีสี่ปีการลดต้นทุนการผลิตกล่าวคือหากผลิตโรงไฟฟ้าหลายโรงพร้อมกันต้นทุนต่อหน่วยก็จะถูกลงมาก ที่สำคัญครับคือเรื่องของความยืดหยุ่น โดยความที่มันมีขนาดเล็กครับ small ใช่ไหมฮะจึงสามารถติดตั้งในพื้นที่ที่มีพื้นที่จำกัด หรือพื้นที่ห่างไกลที่สายส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเข้าถึงไม่ได้ด้วย ความแตกต่างประการถัดมาครับก็คือเรื่องตัวความปลอดภัยครับอย่างที่เล่าไปใน episode ก่อนหน้านี้คือ episode ที่สามเมื่อได้ยินคำว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลายคนก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยซึ่งเจ้าตัว SMR Small Modular Reactor หรือว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ gen ใหม่นี้ได้รับการอุดช่องโหว่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วด้วยระบบที่เรียกกันว่า Passive Safety System ที่อาศัยกฎทางฟิสิกส์พื้นฐานเช่นแรงโน้มถ่วงหรือการผ่าความร้อนในการระบายความร้อนนั่นเองครับ ในแง่ของกลไกการทำงานแม้ไฟฟ้าจะดับสนิทหรือเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินตัวเครื่องปฏิกรณ์จะสามารถดับและสำคัญมากๆครับเย็นตัวลงได้ด้วยตัวมันเองนะครับโดยไม่ต้องพึ่งพาระบบไฟฟ้าภายนอกหรือการสั่งงานของมนุษย์เลยซึ่งในส่วนนี้เองครับช่วยลดความเสี่ยงของการหลอมละลายของแกนปฏิกรณ์แบบที่เกิดขึ้นกับฟุกุชิมะจำได้ไหมครับโรงไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยใช้ความร้อนพอมีความร้อนถ้าเกิดหยุดทำงานต้องใช้ระบบหล่อเย็นครับทำให้เกิดความเย็นขึ้นมาซึ่งตอนนั้นเองครับระบบหล่อเย็นอาจจะมีปัญหาโดยเหตุที่ว่าเป็นภัยธรรมชาติแต่จากการที่มีระบบเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือระบบ Passive Safety System ที่เตาปฏิกรณ์สามารถดับและเย็นตัวลงได้ด้วยตัวของมันเองก็ถือได้ว่าเป็นการลดความเสี่ยงของการหลอมละลายของแกนปฏิกรณ์ปรมาณูลงไปได้เกือบทั้งหมดด้วย เล่ามาถึงตรงนี้แล้วครับหลายคนอาจจะตั้งคำถามต่อไปครับว่า SMR เป็นแค่คอนเซ็ปต์เป็นแค่แนวความคิดหรือเปล่า ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่แนวความคิดลอยๆต่อไปแล้วนะครับเพราะในปัจจุบันนี้มีประเทศที่กำลังจะนำไปใช้จริงในเชิงพาณิชย์หรือกำลังเตรียมความพร้อมเพื่อนำเอา SMR นี้ไปใช้เป็นรากฐานของระบบไฟฟ้ายุคใหม่อย่างจริงจังตัวอย่างที่เด่นๆมีอะไรบ้างครับในรัสเซียครับมีการใช้โรงไฟฟ้า SMR แบบลอยน้ำ Academic Lomonosov เค แอล ที สี่สิบ เอส ซึ่งเป็น SMR เชิงพาณิชย์แห่งแรกๆของโลกที่เน้นการจ่ายไฟในพื้นที่ห่างไกลและพื้นที่พิเศษนอกจากนี้ยังมีการใช้งานเครื่องปฏิกรณ์แบบ อาร์ ไอ ที เอ็ม สองร้อย บนเรือตัดน้ำแข็งด้วย ในจีนได้มีการเดินเครื่องปฏิกรณ์แบบ เอช ที อาร์ พี เอ็ม ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ก๊าซฮีเลียมเป็นสารระบายความร้อนและสามารถผลิตไอน้ำที่อุณหภูมิสูงประมาณ ห้าร้อย องศาเซลเซียสและไฟฟ้าในควบคู่กันและเริ่มจ่ายไฟเข้าสู่ระบบไปแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือ สี่ ปีที่แล้ว นอกจากนี้เองครับ จีนกำลังก่อสร้างโรงไฟฟ้า SMR เอ ซี พี หนึ่งร้อย ที่คาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันยี่สิบหก คือปีหน้าครับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกากับแคนาดาบ้างกำลังเร่งรัดการอนุมัติการก่อสร้างโครงการ SMR หลายแห่งครับ โดยเฉพาะยิ่งเทคโนโลยี บี ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย ที่เป็นดีไซน์ที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว คาดการณ์นะครับว่าจะเริ่มจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า อย่างไรก็ดีครับ การนำเอา SMR มาใช้งานจริงนี้ยังมีความท้าทายและข้อกังวลอยู่บางประการครับ เช่น เรื่องของต้นทุนพลังงานต่อหน่วยที่สูง หรือว่า the cost barrier กล่าวคือ แม้ต้นทุนการก่อสร้างรวมเนี่ยจะต่ำกว่า แต่เมื่อเทียบกับราคาต่อเมกะวัตต์ SMR ในปัจจุบันยังมีราคาสูงกว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ครับ เพราะว่ายังไม่มีการผลิตจำนวนมาก กล่าวคือยังไม่มี mass production หากไม่มีการสนับสนุนจากรัฐบาล หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าระยะยาว โครงการก็อาจจะไม่คุ้มค่านักในทางเศรษฐศาสตร์ครับ ข้อท้าทายอีกประการหนึ่งครับ คือกระบวนการในการขอใบอนุญาตที่จะใช้เวลายาวนาน เพราะว่าหน่วยงานกำกับดูแลของหลายประเทศยังคงใช้กฎหมายและมาตรฐานความปลอดภัยเดิม ที่ออกแบบมาสำหรับโรงงานนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ทำให้การขอใบอนุญาตของ SMR ที่มีดีไซน์ใหม่และเล็กกว่าจำเป็นต้องมีการใช้เวลาในการตรวจสอบและรับรองเนี่ยนานมาก ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการทำให้หลาย ๆ โครงการมีความล่าช้าได้ ตัดภาพมาดูที่บ้านเรากันบ้างครับ ประเทศไทยครับแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการนำเข้าเพื่อใช้อย่างเป็นรูปธรรม แต่ว่าประเทศไทยเราเองครับมีการเริ่มเตรียมการและมีการวางแผนมาได้ระยะหนึ่งไปแล้ว ในร่างแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศที่เราคุ้นชินกันนะฮะแผน พี ดี พี ฉบับล่าสุดก็คือปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ ครับ ได้มีการระบุแผนการนำเข้า SMR ขนาด สามร้อย เมกะวัตต์ อย่างที่บอกเมกะวัตต์แปลว่า หนึ่ง ล้านวัตต์นะครับ สามร้อย เมกะวัตต์ก็คือ สามร้อย ล้านวัตต์นี้เนี่ยสองโรงครับ ถ้ารวม สอง โรงก็คือ หกร้อย เมกะวัตต์ โดยคาดว่าจะเริ่มต้นดำเนินการได้จริง ในช่วงปลายแผนก็คือราวๆปี สองพันสามสิบเจ็ด หรืออีก สิบสาม ปีข้างหน้า นับจากปีที่แล้วคือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยคือกฟผครับ มีบทบาทสำคัญในการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ มีการประเมินเทคโนโลยี การพัฒนาบุคลากร และการคัดเลือกพื้นที่ตั้งโรงไฟฟ้าที่เหมาะสมด้วย มาถึงตรงนี้แล้วครับ หลายคนฟังแล้วอาจรู้สึกว่ากรอบระยะเวลา สิบสาม ปีที่ตั้งเอาไว้เนี่ยมันนานๆนะครับ ต้องอธิบายแบบนี้ ถ้าเรามองในภาพใหญ่ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้า ครอบคลุมตั้งแต่การตัดสินใจเลือกเทคโนโลยี การจัดทำกฎหมายและระเบียบใหม่ให้รองรับกับ SMR การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพก็คือ อี เอช ไอ เอ การสร้างบุคลากรและระบบการจัดการเชื้อเพลิงใช้แล้ว และกากกัมมันตรังสี Spent Fuel and Waste Management แน่นอนล่ะครับว่าแต่ละขั้นตอนที่ว่ามาต้องใช้ระยะเวลาเพื่อให้แน่ใจว่าการดำเนินการนั้นเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยสูงที่สุด นอกจากนี้เองครับ ประเทศไทยได้มีการลงนามในข้อตกลง one two three Agreement กับทางสหรัฐอเมริกา และมีความร่วมมือกันกับประเทศจีนและเกาหลีใต้เพื่อเข้าถึงเทคโนโลยีและการสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านนิวเคลียร์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับในช่วงท้ายนี้ครับขอใช้เวลาสั้นๆนะครับในการ recap เนื้อหาที่ไล่เรียงมาใน สอง อี พี นี้อีกทีนะครับ เราพูดถึงวิวัฒนาการของโรงไฟฟ้าก็คือ power plant ตั้งแต่ในยุคเริ่มต้นที่มีการใช้ถ่านหินแล้วก็พลังงานน้ำก็คือ coal and hydro ในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรม ในช่วงแรกครับเราใช้ถ่านหินเป็นหลักในการผลิตไฟฟ้าเพราะเป็นเชื้อเพลิงที่หาง่ายและมีพลังงานสูงต่อมาก็มีการพัฒนาเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำหรือว่าไฮโดรซึ่งสะอาดแต่ว่ามีขีดจำกัดเรื่องของพื้นที่นี่แหละครับ ต่อมาคือยุคที่มีความมั่นคงทางพลังงานละ Gas and Large Nuclear ในช่วงหลังสงครามโลกซึ่งตอนนั้นเราต้องการระบบพลังงานที่มีความมั่นคงมีกำลังการผลิตสูงในช่วงเวลาดังกล่าวก็เลยเกิดโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติและโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ก็คือกิกะวัตต์สเกลกิกะวัตต์อย่างที่บอก หนึ่งพัน ล้านวัตต์นะครับ ซึ่งเป็นยุคที่มีการเน้นการจ่ายไฟแบบศูนย์กลางขนาดใหญ่ออกไปยุคถัดมาครับคือยุคแห่งการเปลี่ยนผ่าน renewables and smart grid ก็คือยุคปัจจุบันนี้ เป็นยุคที่เราต้องแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างเร่งด่วนแล้วครับจึงเกิดการผลักดันการใช้พลังงานหมุนเวียน Solar and Wind คือพลังงานแสงอาทิตย์กับพลังงานลมควบคู่กันไปกับการพัฒนาระบบ Smart Grid แต่ปัญหาของความไม่แน่นอนมันก็ยังคงอยู่แล้วครับ มายุคล่าสุดครับก็คือในอนาคตที่เพิ่งเล่าไปนี้เอง ขอเรียกว่ายุคแห่งความยืดหยุ่น SMR and Generation โฟร์ ก็คือ SMR และ Generation ที่สี่ มีความหมายว่าเราครับกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่โรงไฟฟ้าถูกออกแบบให้ยืดหยุ่นและกระจายตัวมากขึ้น จิ๊กซอว์สำคัญก็คือ SMR Small Modular Reactor และนวัตกรรมนิวเคลียร์รุ่นที่สี่ Gen โฟร์ ที่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนแบตเตอรี่คาร์บอนต่ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำงานร่วมกันกับพลังงานหมุนเวียน ในอนาคตครับโลกของเราจะไม่พึ่งพาพลังงานใดพลังงานหนึ่งอีกต่อไปครับแต่เราจะใช้ระบบไฮบริดที่ผสานจุดแข็งของแต่ละส่วนเอาไว้เข้าด้วยกันครับพลังงานหมุนเวียนจะลดคาร์บอนในภาพรวมส่วน SMR ที่สะอาดปลอดภัยและเสถียรจะเข้าไปเติมช่องว่างที่ขาดหายไปล่ะครับและจะทำให้เรานั้นมีระบบไฟฟ้าที่มั่นคงสะอาดและเป็นจริงได้กับเป้าหมาย Net Zero นั่นเองครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.